ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ BMW M4 ปี 2025 อย่างละเอียดทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการออกแบบภายในและราคาที่ควรรู้สำหรับใครที่หลงใหลในรถสปอร์ตระดับพรีเมียม M4 คันนี้คือประสบการณ์ที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW M4 ปี 2025 มาพร้อมลุคที่ดุดันโดดเด่นและดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยไฟหน้าเลดถูกอัปเกรดลวดลายใหม่เพิ่มความล้ำสมัยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ก็ทำให้รถดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร กันชนหน้าหลังถูกปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น พร้อมด้วยชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีให้เลือกทั้งหลังคาและฝาครอบกระจกสีดำเพิ่มความเร้าใจให้ตัวรถ สีใหม่อย่าง Isle of Man Green และ Frozen Portimao Blue ก็ช่วยเสริมคาแรคเตอร์ได้อย่างมีสไตล์ ทางด้านสมรรถนะ BMW M4 ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 473 แรงม้าในรุ่นพื้นฐานและเพิ่มเป็น 503 แรงม้าในรุ่น Competition หากเลือกระบบขับเคลื่อน xDrive แบบ AWD จะสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.5 วินาทีเท่านั้นรุ่นขับหลังยังคงมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับสายขับสนุกในขณะที่รุ่น Competition จะใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ฉับไวช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension มอบความมั่นใจในการเข้าโค้งพร้อมความสบายในการขับขี่ทางไกล ห้องโดยสารภายในผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด หน้าจอโค้ง Curved Display ที่รวมทั้งจอมาตรวัดและหน้าจอกลางทำงานด้วยระบบ iDrive 8.5 ซึ่งลื่นไหลใช้งานง่ายรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในใช้หนังเมริโน และตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เบาะนั่งแบบ M Sport รองรับสรีระอย่างยอดเยี่ยมเหมาะทั้งขับช้าและขับเร็ว สำหรับราคา BMW M4 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 2.7 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึงประมาณ 3.2 ล้านบาทในรุ่น M4 Competition xDrive แล้วแต่การตกแต่งและออปชั่นต่างๆ แม้จะไม่ใช่ราคาถูกแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยี และความพรีเมียมที่ได้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่หลงใหลในรถสปอร์ตระดับสูงคันนี้อย่างแท้จริง